ได้เวลาออกเดินทางแล้วสินะ เอ พี Studio Sponsor by Easy Donate ยินดีต้อนรับสู่ Sapsun ปฐมบทนาค เอ้ยพวกคุณน่ะช่วยยกของกันให้ดีๆได้ไหมของมันมีค่านะระวังมันจะพัง บ้าเอ้ย เหนื่อยเป็นบ้า วันวันต้องทำอะไรเนี่ย พักสักหน่อยคงไม่เป็นไรหรอกมั้ง คงไม่มีใครมาว่าฉันหรอก
ไอ้ลูกเวน
ชิบหายแล้ว
วันวันๆนอนเล่น
โอ้โหมาจังหวะตอนที่กำลังจะพักเนี่ยนะ
บอกให้มาทำงานก็ไม่ทำ แล้วแกจะมาสืบทอดต่อจากฉันได้ยังไง
บ้าไปแล้ว อะไรของพ่อเนี่ย บ่นอะไรนักหนาเนี่ยน่าเบื่อเป็นบ้าเลย โถเอ้ยด่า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 ทำอะไรก็ไม่ถูกใจสักอย่าง เอาหน่ายล้านเอ้ย เดี๋ยวปู่จะส่งแกไปค่ายค่ายนึงแกต้องชอบแน่แน่ <laughs> ค่ายอะไรของปู่อีกเนี่ยก็ลองไปดูสิไปเปิดประสบการณ์ใหม่ของแกไงล่ะ <laughs> ขำแบบนี้อีกแล้วนะปู่วางแผนอะไรกันไหมเนี่ย อีรู้นะ เฮ้ย น่าเบื่อชิบหายนี่ก็ตามมาบ่นไม่หยุด
ไม่ต้องบ่นมากต่อให้แกไม่ไปยังไงแกก็ต้องไป
อะไรของเขาวะเนี่ยไม่อยากไปจะมาบังคับอะไรนักหนาโอ๊ยปวดหัวบ่นอีกแล้วโอ๊ยหยุดบ่นสักที
ฉันเตรียมทุกอย่างไว้ให้แกหมดแล้ว เตรียมตัวออกเดินทางได้แล้ว
ก็แล้วแต่พ่อสิ อยากไล่ผมไปผมไปก็ได้ ยังไงอยู่นี่มันก็น่าเบื่ออยู่แล้วอะ เอาหน่าเอาหน่าไม่จำเป็นต้องหัวเสียเลยเนี่ยไอ้ลูกชาย
พ่อก็เข้าข้างแต่หลานนั่นแหละ
เฮ้ย ได้เวลาต้องออกเดินทางแล้วสินะ น่าเบื่อเป็นบ้าค่ายอะไรของเขาเนี่ย